อยู่นู่นก็แดกอยู่ไหนก็แดกฉันอยากจะแดกไม่เลือกแดกอันนู้นก็แดกอันนั้นก็แดกอันไหนก็แดกไม่เลือกแดก มาพบกับกุ๊กไก่นะคะเธอไทยนเต้หวันนะคะวันนี้อยู่ในรายการไม่เลือกแดกนะคะ EP แรกเลยนะ,ะ,นะวันนี้กุ๊กไก่จะพาทุกคนไปกินของขึ้นชื่อข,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 ของไต้หวันนะคะก็นนะค,ะคือเต้าหู้เหม็นนั่นเองนะคะมาไต้หวันไม่กินไม่ได้เนะคะต้องกินนะคะอ่อไปกันเลยค่ะอยู่นู่นก็แดกอยู่ไหนก็แดกฉันอยากจะแดกไม่เลือกแดก อ,นนอันนู้นก็แดกอันนั้นก็แดกอันไหนก็แดกไม่เลือกแดกไปก็มาถึงร้านเต้าหู้เหม็นนะคะกลิ่นโชยมามากเลยค่ะร้านนี้นะคะชื่อว่าอาทรงโชโตฝูนะคะโชโตฝูก็คือเต้าหู้เหม็นนะคะโชที่แปลว่าเหม็นโตฝูที่แปลว่าเต้าหู้นะคะเข้าไปในร้านให้ค่ะกลิ่นโชวชวนหิวค่ะไปค่ะ อยู่นู้นก็แดกอยู่ไหนก็แดดฉันนี่ยอูซื่ี่นค่ะโอีอ่ร้่ใช่ไใ่าานนาาค่ะอค่อะใช่ค่ะใช่คช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใ่คะใช่ค่ะช่ค่ะค่ะใช่ค่ะใน่า่ะ่ะค่ะค่ะค่ะใี่ค่่ะ่คะใร่ช่คะคะคะะคะค

吃不进去了。有不讲啊？可以讲啊？太 <coughs> 丢！

不要，我就不下。我帮你们装路了，今、这、天、个。我们呢，等他了，他就是跑。简单的。 眼睛睛。 ก็ทาเสร็จแล้วนะคะอาคงโตช่อโตขูดนะคะอาทงเต้าหู้เหนียนะคะร้านนี้ให้ผ่าน,นะคะ่ะคลิปหน้านะคะไม่เลิกแดกจะพาทุกคนไปแดกอะไรนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้แล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ล่ะกุะะ้ยง่้นะคะ่ะบ๊ายบายค่ะอยู่นู้นก็แดกอยู่ไหนก็แดกฉันอยากจะแดกไม่เลือกแดกอันนู้นก็แดก അന്നന്ന് ก็แดงอันไหนก็แดง ജീവനെ นะมีเลือดแดง